สวัดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเราในการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ EP ที่103นะฮะครับผมวันนี้เราจะไปชมงานศิลปะความสวยงามทั้งภายนอกภายในของโบสถ์แห่งหนึ่งนะฮะที่อยู่ในเมืองเซนต์อร์สเบิร์ปนะฮะซึ่งโบสถ์นี้เขาชื่อเรียกว่า The Church of the Savior on t r e s p r e นะฮะหรือคนไทยจะรู้จักในชื่อที่เรียกว่าโบสถ์หยดเลือด นะครับเซฟเยอร์เ <A savior, S 1> นี่ยแปลว่าพระผู้ช่วยเซฟเยอร์นะครับ of the s p i l l b u ่าก็ถือว่าเป็นอีกบทหนึ่งนะฮะที่มีความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมนะฮะที่มีเป็นเอกลักษณ์ของชื่อปลาเสียนะฮะซึ่งสาเหตุหลักๆนะฮะเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อลำลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าซากองค์หนึ่งนะฮะชื่อว่าพระเจ้าซากเล็กซานเดอร์ที่สอง ถูกรอบสังหารในช่วงปีคศ1 8 8 1นะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มมีกลุ่มต่อต้านราชวงศ์เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็ท่านได้ถูกรอบโดนวางระเบิดนะฮะก็คือได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งเสียชีวิตลงนะฮะคือพระเจ้าซาลิกซซนเดอร์ที่สองเนี่ยคือท่านเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในยุคร่วมสมัยเดียวกันกับรัชการที่ห้า ษัตริย์พระองค์นี้คือท่านก็เป็นกษัตริย์ผู้เลิกท่าผันจังซึ่งเป็นยุคสมัยร่วมสมัยกันฮะแล้วท่านก็ถือว่าจริงแล้วท่านพยายามที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้ได้มีแบบความทันสมัยมพัฒนาบ้านเมืองอะไรต่างๆนะใช่ใชก็ถือว่าเป็นเป็นกษัตริย์ที่แบบถือว่าดีนะฮะอ่แล้วก็ใน รุ่นถัดมาเนี่ยก็คือพอหลังจากที่ท่านโดนรอบโภม,มชนไปแล้วเนี่ยก็เป็นเป็นรุ่นลูกของท่านที่ขึ้นมาครองราชต่อก็คือชื่อของท่านคือเป็นเจ้าสาเล็กซันเดอร์ที่สามเออคนนี้ยิง่งคอนเซอร์วทีฟเข้มเลยเพราะว่าก็โกรธนะด้วยความที่พ่ออโดนฆ่านะก็เลยหลังจากนั้นกุมเข้มเรื่องอะไรต่างๆอะไร ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งผ่อนผันยิ่งนะยิ่งหนักเลยต้องถูกควบคุมด้วยเรื่องความเป็นอิสระภาพอะไรต่างๆใน,นความคิดนะฮะแล้วท่าน,นยังก็ถ,ถือว่าเป็นเป็นพ่อของพระเจ้าสารองสุดท้าย,ยก็คือพระเจ้าสารนคนลังที่สองบบนะครับ,รบนี่คือเรียงลําดับมานะครับแต่ความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้ด้วยความที่มีลักษณะที่เป็นโดมที่มีสีสันนะครับที่มีสไตล์คล้ายๆเหมือนกับแบบ เป็นแบบซีคล้อยด์แต่ก็กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะที่ทําให้คนจดจําได้เป็นอย่างดีนะฮะภายในเนาะก็อย่างที่บอกรัสเซียเนี่ยก็จะเป็นกรีกออร์โธดอกซ์นะฮะแต่ว่าที่นี่ก็ประดับประดาเยอะแยะไปหมดเลยก็ยังมีเราจะเห็นตามเสาตามจุดต่างๆก็จะเป็นเพ้นแบบสไตล์กรีกออร์โธดอกซ์นะฮะแต่ก็จะมีทองมาลึงมาเรืองเลยนะฮะและอาร์ชโค้งนะฮะโดยเฉพาะข้างหน้านี้นะฮะก็น่าสนใจอย่าลืม รัสเซียเนี่ยมันจะมีโดมที่ป่องๆจะคล้ายๆแขกหน่อยแล้วเราเชื่อว่าต้นแบบไกลๆเลยอาจจะ,ะมาจากอากินโซเฟียแล้วก็มาดัดแปลงแต่มันก็จะมีความคล้ายแขกตรงที่มันป่องๆนะครับแล้วก็มีพื้นหินอ่อนที่สวยมากนะครับก็ประประดาด้วเฉพ,เพาะไอคอนที่อยู่ตามเสาคือกรีกออร์โธดอเนี่ยเขาเขาไม่มีรูปเคารพไม่จะต่างกันก็ติดก็ติดก็จะเป็นรูปออกมาเลยรูปนักบุญรูปอะไรปั้นออกมา ่มาอย่างโปรตสแตนคัดค้านโปรตสแตนเอาออกนะครับกลุ่มที่เป็นคาทอลิกที่เป็นบารอกก็ใช้ใช้พนติ้งนะฮะเหมือนกับตอนที่ได้ไปดูที่โรมหลายหลายโบสถ์ในโบสถ์บร็อกก็ใช้เพนติ้งแต่ส่วนกรีกออร์โธดอกซ์นี่เขาวาดบนกำแพงเลยไม่ใช่ไม่ใช่พนติ้งแปะแต่วาดไปบนเสาบนกำแพงวาดถึงเพดานเลยนะฮะอันนี้ก็ยังเก็บลักษณะที่เป็นกรีกออร์โธดอกซ์ชัดเจนว่าน,นักบุญต่างๆนะครับเนี่ยนะฮะยิบยับนะฮะ รายละเอียดส่วนตัวเนี่ยชอบชอบภายในมากกว่าภายนอกเพราะภายนอกเนี่ยไป็นชอบเซนต์เบเซลที่มอสโกนะฮะแต่ภายในเนี่ยในนี้ถือว่าสวยมากนะครับถือว่าสวยมากแล้วก็ข้างภายนอกเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เด่นก็อย่างที่บอกว่าเป็นโค้งที่คล้ายๆล้ายเวเนเชียนเป็นโค้งที่คล้ายคล้ายคล้ายโค้งแขก ป่องๆและมีแหลงนะฮะบทจากพวกไปเซนทายมาพอสมควรนะฮะก็นะฮะถูกต้องครับนั่นคือบทไปเซนทายคือบทเนี่ยสร้างในช่วงคอร์อน1883นะ่ยใช้เวลาสร้าง24ปีนะครับก็มาสร้างเริ่มสร้างในยุคสมัยของพระเจ้าซาเลนเดอร์ที่3ามนะฮะแล้วก็มาสร้างเสร็จจริงๆเนี่ยในยุคสมัยของพระเจ้าซาเนปอลัตที่2ในปีคอร์อน1907นะฮะนั่นนั่นกันครับก็เป็นบทที่ต้องไปดูเลยผีทั้งประวัติศาสตร์เรื่องราว เบื้องหลังแล้วก็ความสวยงามความสวยงามด้วยนะครับก็ไปกับผมปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลานะครับคริปที่จอบลึกประสาทสิ่งของรัสเซียขอคุณครัขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ